ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำจึงรอต้องมีสักวันมันคงเป็นเพียงฝัน
สนับสนุนโดย Mazda 2 ซีดาน
ปลายฝันสุดยอดคือใครในโลกที่รู้
รองเท้ามอสโซโน
ทิ้งความกลัวไม่มัวผู้วงให้ต้องหวั่นไหว
AJ DVD Home Theater
เลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียวมันคงเปลี่ยวตัว
เชมเอ้ย ชาติเนี้ย เอ็งจะทำได้เหรอ
นะก็คนมันไม่เคยอ่ะมันปุ๊บปั๊บแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เชมจ๋า เชมได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินอะไรของแก
เอ้าก็เสียงหัวใจของโบ๊ทไงที่มันกำลังเรียกร้องหาเชมอยู่นี่ไงจ๊ะ
เดี๋ยวเชมใจเย็นใจเย็นลูก นี่ถ้าแกจะด่าไอ้โบ๊ทเนี่ยแกลองด่าแบบฉ่อยได้ไหมลูก
ได้เลยนะจัดให้มาเตมาเต
จัดไปจัดไป
ไอเสาไฟฟ้าหน้าตาไม่ดีอย่ามาเสาสีเข้าใจไหม
โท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 ก็ใจมันเรียกร้องจะไล่ก็ไม่ไปไม่ไป
เอ๊ะไอ้นี่พูดดีๆไม่ยอมฟัง ไอ้นี่พูดดีๆไม่ยอมฟังไอ้ต้นตาลก้านยาวยางมะพร้าว อยู่ดีๆก็มาให้ด่า อยู่ดีๆก็มาให้ด่าเดี๋ยวแม่เราจะว่าอะไรให้เสียหาย
ว้าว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 โอ้ยชะเอมนี่ เอ็งร้องเพลงฉ่อยได้แล้วร้องได้แล้ว
จริงเหรอนะ
คนที่จะร้องเพลงฉ่อยมันต้องอย่างนี้เลยต้องมีไหวพริบปฏิภาณต้องอัจฉริยะแบบนี้งั้นจัดไปอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
นะ นี่อะไรเนี่ยไงผมว่าเป็นเป้านิ่งให้เชมด่าแบบเนี้ยโย โย โย
จิมมี่ จิมมี่ เขาบอกจนมาหู้เขาจะบอกจะได้แล้ว ว่าคิงจะเอาแต่โยโย่มาได้ คิงจะห้องจ้างโยโย่มันมาใจเอาจะอี้แหละจิมมี่ คิง กึดถึงความข้นแค้นในสังคม ความสับสนอลหม่านข้างถนนแบบสังคมอเมริกันที่ถาโถมลึกลงไปเบื้องลึกในจิตใจคิงและคิงก็เอาความทรมานความเก็บกดอันนั้นน่ะระบายออกมาเป็นรำนะ ลองดิ
ชีวิตไม่เคยลำบากอะ No pressure
โอ้ ปัจโจธัมโมสังโฆหาดิเบอร์เฮ้ย แล้วจะยากจะได้ก็คิงนี่จิมมี่
วันนี้ซื้อหลายถุงก็ช่วยลดราคาหน่อยนะจ๊ะ
ลดก็ขาดทุนสิช่วงนี้ปลามันแพง
ช่วงนี้ปลามันแพงงั้นพี่ขอน้ำแกงแล้วเอาลูกชิ้นใส่ ไอ้ลูกชิ้นขอแต่ลูกขาวๆไม่ต้องใส่มะเขือยาวนะมันขวัญใจ ส่วนน้ำเงี้ยวขอสูตรพิเศษไม่เอาผักกระเฉดว่าเอาเนื้อไก่
โอ้โห
ใส่เนื้อใส่น้ำเยอะๆแต่อย่าให้ถุงเลอะนะแม่ขวัญใจ มีอะไรกวาดไปไม่ต้องยั้งแต่ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะแม่ลำไย
สุดยอด
ใช่ เรื่องมากสุดยอดเลย
เป็นแม่ค้าลูกค้าต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอไม่ว่ากันได้ยังไงล่ะปะโธ่อุตส่าห์มาอุดหนุน
หน้าเลยวัดครับหน้าเลยวัดหน้าเลยวัดมานั่งนี่ก่อนครับเชิญนั่งก่อนครับหน้า
ฮะ อะไรเองไว้วิน
หน้าเลยวัดอยากจะเนี้ยอย่างสนุกสนุกก็ครับ
โอ้โหไอ้เรื่องสนุกก็มาก่อนนี่เซียนจริงแต่ตอนนี้ตาไม่ไหวแล้ว
ไม่ใช่สนุกครับ หมายถึงม่วนๆนะครับสนุกสนุกนะครับ
ม่วนสนุกสนุก อะไรแล้ววะทวิน
ก็อย่างเช่น ย่ายักษ์คือหน้าสนอศัตรูคู่ข้านอาฆาตของหน้าเป็นสิบจาดพบกับความพ่ายแพ้วิบัติย่อยยับเลยครับ
ไอ้สนอศัตรูคู่แค้น10 ชาติพบความวิบัติย่อยยับเหรอ
ครับ สนุกยังครับเริ่มสนุกหรือยังครับ
ยังไม่ทันรู้ว่าสนุกแล้ว
อะไร เอาแล้ว
จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าหลงเธอ เพื่อที่จะกลับความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันลงไปให้เธอฟังจะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าคิดถึงทุกวัน แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเธอเราพูดได้แค่รักเธอ
โบ แม่ชัดเป๊ะเลยนะนอกใจคลาสสิกซะแล้ว
นี่นายแล้วนายมาแอบฟังตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มเล่นเพลงเลยแหละ นี่โบ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิฉันอยากเล่นนานาให้มันมีอารมณ์ร่วมกับเพลงแบบเนี้ย
แล้วทำไมฉันต้องช่วยนายด้วย
โอ้โหตอบแบบไม่ใยดีกันเลยนะไม่รู้แหละ ถ้าเธอไม่ช่วยฉันฉันไปฟ้องพ่อเธอว่าเธอนอกใจเพลงคลาสสิกแล้วมาเล่นเพลงป๊อปแบบนี้
นี่นายนี่มัน
ไม่รู้แหละขอกันดีๆนะไม่ยอมเอายังไงจะช่วยไม่ช่วยไม่ช่วยจะฟ้องพ่อเธอนะ
เฮ้ยอย่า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  ก็ได้
อืม
คือ เพลงแสนคำหนึ่งที่นายกำลังหัดตีอยู่อะ
อือฮึ
เท่าที่ฉันรู้อะนะคือครูเพลงท่านแต่งเพลงด้วยอารมณ์ ห่วงใยห่วงหาเสียดายแล้วก็อะไรอาวรณ์ดนตรีไทยที่กำลังจะเลือนหายไป
มันจะลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ครูเพลงท่านแต่งด้วยอารมณ์จากก้นบึ้งหัวใจอะนายก็ลองคิดถึงเรื่องใกล้ตัวนายสิว่าถ้าเกิดว่านายจะต้องจากคนที่นายรักไปเนี่ยนายจะรู้สึกยังไง
เฮ้ย แล้วพี่ต้าไปไหนเนี่ยไม่เห็นมาดูเลย
นอนสลบป่านนี้ยังไม่ฟื้นเลยอ่ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้เป็นศึก battle ระหว่างเพลงฉ่อยและเพลงแรป ฉ่อยจะชนะหรือแรปจะคว้าชัยเชิญชาวม่วนใจติดตามชมกันได้เลย
เอาเลยครับโอเค Listen up yo ชูมือขึ้นหน่อย Listen up yo ชูมือขึ้นหน่อยเยี่ยวันนี้ผมมีความจริงมาเล่าให้คุณฟังอย่าประวิงว่าอะไรสมัยนี้มันต้องรวดต้องเร็วเหมือนกับตีสปริงชอยมันเหมือนกับสฟิงสมควรจะเก็บเข้าครูมันโบราณโบราณมันเข้าพิพิธภัณฑ์ผมฟังแล้วอยากหลับอุโต Listen up yo Listen up yo Listen up yo yo แล้ววันนี้ผมมีอีกคนแต่รับผมใหม่หัวใสหัวไว อยากจะพาสมัยชูนาเรวัตเพราะฉะนั้นผมขอเสียงหน่อยอยากจะพาสมัยชูนาเรวัตเพราะฉะนั้นผมขอเสียงหน่อยโอ้ ย
สมัย
โยโยโย
โอ้ไอ้โบราณมายืนหน้าบ้านหยุดทำไมมีหัวได้ไม่ได้ใช้งานโอ้ไอ้หน้ารำคาญไอ้มารวงรักวงใหม่เพีย
โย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 
โงราชาโหงอยเอาโหงราชาโหงอยวันนี้มาร้องเพลงฉ่อยกันสักหน่อยพี่น้องมันเป็นคำร้องทำนองไทยทำนองไทยเฮ้ยทำนองไทยทั้งไอ้หนวดทั้งไอ้เขาละทำมาปากดีทั้งไอ้หนวดทั้งไอ้เขาละทำมาปากดีเจอลูกศิษย์ข้าสักทีจะเป็นไงอะลูกศิษย์ข้ามันจะ เฮ้ย เฮ้ย ชะเองไปไหนเนี่ย
Listen up yo Listen up yo มาหัวเดียวกับเทียมรีบซะแล้วเอามาหัวเดียว
วินพิจารณาตรงนั้นเอง ไอ้หัวเดียวแล้วก็เทียมรีบอย่างนี้ต้องโดนถูกทีประตกกันได้
คะแนนเลยครับล้านล้านล้าน
โบ
ฉันว่านายอ่ะเข้าใจอารมณ์ของเพลงแล้วล่ะ
ฉันรู้แล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของเพลงไม่ใช่ฝีมือแค่อย่างเดียว แต่ว่าที่ขาดไม่ได้นะเนี่ย ก็คืออารมณ์ของเพลง
แล้วนายไปเอาอารมณ์นี้มาจากไหนอ่ะ ใครที่เป็นแรงบันดาลใจให้นาย
ก็
ก็
พี่ยอดขา
ค่ะ
พี่ยอดขา
ขา
เอมมาชวนพี่ยอดไปดูเอมร้องฉ่อยที่ร้านม่วนใจค่ะ
นี่โบไปดูกันไหมร้านม่วนใจ
อยากรู้เหมือนกันว่าชอยเนี่ยจะ battle กับแรปยังไง
เอ็มว่าเราไปกันดีกว่านะคะเพราะว่าเอมเนี่ยทิ้งน้ำสนอไว้นานแล้วไม่รู้ว่าโดนพวกถวิลเนี่ยถล่มไปเยอะหรือยัง
เราต้องรีบไป
ไปดีกว่านะคะ
ไปเชม
อง หงเงย หยุดก่อนนะพวกท่าน
สุดยอด สุดยอด